ครับสวัสดีครับ Pos Day นะครับวันนี้พามาดู Motor Show นะฮะที่เมืองทองธานีนะครับ ก็ ได้บัตรมาจาก ผู้ใหญ่ใจดี น้องปานะครับ อันนี้ก็มาข้างใน เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราจะเลือกถ่ายเฉพาะรถที่ สวยๆ <laughs> แล้วก็เป็นที่นิยมนะฮะ อันนี้ก็โชว์ในส่วนของเต็นท์ที่อยู่ บนหลังรถมิตซูบิชิ นะฮะสวยดี ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ราคาล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทสีสวยดีนะครับ ครับก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ กว้างจริงๆนะฮะ ครับตัวนี้ก็เป็น Civic ตัวใหม่นะครับสีดำ ดูในทีวีไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะดูในนี้สวยดี นี่ก็เป็น รายการนะฮะหน้าจอ ด้านดอกเบี้ยการผ่อนต่างๆนะครับ โอเคเลยสวยเลยนะครับ ครับเรามาอยู่ในโซน เอ็ม จี แล้วนะฮะ เอ็ม จี เอช เอส นะฮะ เก้าแสน นะฮะก็ เอ็ม จี ห้า นะฮะ เอ็ม จี ห้า สวยงามทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของรถไฟฟ้า นะครับ อันไหนรถไฟฟ้าครับ เราจ้างพิตตี้มา นำทริปพาไปดูรถไฟฟ้านะฮะ พิตตี้ลุงนะฮะ พาไปดูรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี คันไหนเอ่ยอันนี้เหรอ
สีน้ำเงินใช่ไหมที่เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ ถ้าเป็นตัวรอง อันนี้อยู่ที่หนึ่ง
ครับวันนี้ก็คนเยอะนะอันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะฮะ
มีน้ำมันเครื่องมีกรองอากาศ
Panoramic sunroof พร้อมตกแต่งด้านในออกมาใหม่ครับผม
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้ก็วิ่งได้ สี่ร้อย สาม โลนะฮะ ครับเป็นแบบรถไฟฟ้าเลย ตอนนี้ก็ถามรายละเอียดอยู่นะ ราคานะ ที่รัฐบาลช่วยสองแสนนะ ตอนนี้ก็ถามรายละเอียดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโบชัวร์ด้วย อันนี้ก็ใครสนใจรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี ก็มาดูจากนี้ได้นะฮะ ก็โอเคนะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้า สวยดีนะ แต่พอดีคนเยอะไปหน่อยนะครับ ต้อง ดูได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ
จะขึ้นจะขึ้นระยะว่าเราขับเราขับไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรอย่างนี้มีค่ะ มี ตอนนี้มีทั่วประเทศเยอะมากเลยในอนาคตนะคะเอ่อตามเซเว่นใหญ่ๆน่าจะต้องมี
นี่ด้านหลังนะ นี่ก็ราคาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับ
รางวัล Best Hybrid เอส
ราคาตัวนี้นะครับ
ยู วี Sedan Under สองพันห้าร้อยซีซี
ที่มาดูไว้นะครับ ก็วิ่งได้สาม
เอช อี วี
ร้อยแปดสิบโลนะครับ
ของ Corolla
แต่ตัวนั้นนะวิ่งได้สี่ร้อยสามโล ลดให้สองแสนเหลือล้านหนึ่งนะครับ
ใช้
อันนี้ก็เหลือเจ็ดแสนนะ
น้ำมันได้สูงสุด
ตอนแรกนึกว่าเจ็ดที่นั่งไม่ใช่นะครับ เป็นห้าที่นั่งปกตินะครับ
Hybrid Sedan Best Hybrid เอส
ตอนนี้ก็เป็นโตโยต้านะ
ยู วี Under หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี
คนเยอะมากวันนี้
และสำหรับสายสปอร์ตต้องไม่พลาดกับรุ่นอัปเกรดสมรรถนะเพื่อความสปอร์ตและความโดดเด่น
นี่ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับ
ด้วยแพ็กเกจชุด จี อาร์ Sport เก็บรายละเอียดแบบรอบคัน พร้อมปรับจูนการตอบสนองเกียร์และช่วงล่าง
โตโยต้าก็ยังไม่มี อะไรใหม่มากนะ
เพื่อยกระดับยานยนต์ให้ก้าวไปอีกขั้นในสไตล์ Gazoo Racing
มีเฉพาะวีลอสนะ
พร้อมมีให้เลือกหลายรุ่นได้แก่ Toyota Hilux Revo จี
วีลอสก็สวย
อาร์ Sport Race Your Ultimate Ambition อีกขั้นของพลังแกร่งเหนือนิยาม
นะครับ วีลอสเจ็ดที่นั่ง
Toyota Fortuner จี อาร์ Sport
นะครับ
ที่สุดแห่งยนตรกรรมระดับผู้นำที่ได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิดของ Toyota Gazoo Racing ให้มีสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบ สามารถท้าทายทุกเส้นทางได้อย่างไร้ขีดจำกัด
ลองนั่งแล้วก็กว้างดีนะครับเจ็ดที่นั่ง
สู่ขีดระดับของ Fortuner ที่พร้อมให้คุณได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณความสปอร์ต และตัวตนที่ไม่เหมือนใคร ด้วยดีไซน์พิเศษที่ผสมผสานระหว่างฟังก์ชันการใช้งาน และรูปลักษณ์เพื่อสะท้อนความเป็น จี อาร์
โตโยต้าก็จะเป็นมัสเซราตินะครับ
จากสนามแข่งที่
สวยงามนะ
ต่าง มาพร้อมกับช่วงล่างปรับปรุงใหม่ผสานกับประสิทธิภาพช่วงล่างอิสระแบบสุดคู่พร้อมทิ้งห่างแบบไม่
โอ้โห สีสวยมากเลยครับ เอานางแบบไปยืนเลยครับ
ไม่เคยแข่ง จี อาร์ เท่านั้นคือนิยามความเป็นคุณ
ก็ตัวนี้ ไม่ติดราคานะ
จากความกล้าที่จะก้าวข้าม
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปนางแบบ
คนไทย
ครับ ก็สวยงามทีเดียวเลยนะฮะ
มีให้เลือกสองรุ่นคือ
อันนี้ก็เป็นรุ่นที่เขาขายกันอยู่
มาพร้อมสมรรถนะการขับขี่ขั้นสูง
สีสวยจริงสีน้ำเงินสีที่ ยึดค่ายนี้สวยมากเลยนะครับ เรามาก็สีดำนะครับ ตรงข้ามมาเซอร์ติก็จะเป็นเบนซ์รถเบนซ์ ไฮบริดนะครับ สวยทีเดียว สีแดงก็สวย เบนซ์ออกมาใหม่ก็สวยเลยนะครับ นี่ S-Class โอ้สวยจริง ด้านหลังก็ยังสวยเลย นะครับ ถัดจากเบนซ์ก็ บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู คนเยอะครับมองไม่เห็นรถนะ <laughs> โอ้ถ่ายไหม โอ้จะถ่ายคู่กันนี้ครับ โอเคครับ ยืนได้เลยฮะ ยืนได้เลย
กลางเลยไหม
กลางไม่ได้ นี่ตรงนี้แล้วก็เห็นตาก็ได้ อันนี้ก็ นางแบบก็จะทำการถ่ายรูปแล้วนะอ่ะไปยืนนี้ยืนนี้ ไม่เห็นไม่เห็นคนไม่เห็นคน ก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ครับก็ บี เอ็ม นะ สวยสไตล์ บี เอ็ม สีใหม่ โอ้โห สีใหม่ <laughs> ไปถ่ายคันนู้นดีกว่าฮะ โอ้โห สวยมากเลยลงมาตรงนี้มา ดูดูด้านบนนะ โอ้โห สวยจริงๆ โอ้สวยมาก ครับอะไรฮะ <laughs> สีก็แปลกๆนะฮะ ตอนนี้นางแบบกำลังเลือกที่ถ่าย ถ่ายได้เลยนะ ตอนนี้เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศ ครับถัดจาก บี เอ็ม นะครับ ก็จะเป็น Ford Ford Mustang ราชาแห่งม้า ไฟฟ้าไหมครับเนี่ย อ๋อ เป็นตัว Mustang ไม่ใช่ไฟฟ้า ไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ ครับ ถัดจาก Ford ก็จะเป็น ฮาวา ข้อมูลแน่นไหมแน่นครับผม เพราะว่าดูรีวิวมาแล้ว Ford Mustang ไฟฟ้าทั้งคันมี ฮาวามาเลอร์ ไลออน นะครับ สีสวยดี สวยจริงๆนะ ของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ไปไปถามรถไฟฟ้ากันนะ ครับตัวไฟฟ้าอยู่ด้านบนนะฮะ อยู่ด้านบนริมสุดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นท็อป โน่นรุ่นท็อปอยู่โน่น เป็นรุ่นรุ่นไฟฟ้านะครับ รุ่นไฟฟ้า นะครับ เหมือนโอ้โหเหมือนปอร์เช่เลย <laughs> สวยดีนะ ตัวจริง ครับเราไปดูใกล้ๆกัน แม็กก็สวยนะครับตัวนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบไฟฟ้าก็มาลองสอบถามดูได้นะครับ ครับก็รอสอบถามข้อมูลในส่วนของรถไฟฟ้านะครับ ราคาอยู่ประมาณแปดแสนนะ โอเคไหม ตอนนี้เขาก็พาแนะนำ ถัดจาก จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Lexus นะฮะ Lexus ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี นะฮะ อ่าสีขาวก็สวยนะ สีขาวสวยเลย นะครับสีเงินสีเงินไม่เท่าไหร่นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ สวยมาก ครับ โอเคนะผมว่าสวยดีนะฮะ เหมาะสำหรับแต่งซิ่งได้เลยนะครับตัวนี้ของ Lexus ตอนนี้ก็พริตตี้ของเราก็เดินดูรถก่อนนะ ล้อก็สวยดีนะ นี่ก็เป็นตัวแข่งฮะ จี ที อ่ายืนเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูป ไม่ถ่ายแล้วโอเค ครับก็เดินต่อ Lexus รูปทรงสวยมากนะครับ ก็โซนนี้เราดูดูหมดแล้วนะครับเบนซ์ บี เอ็ม นะฮะ Maserati นะครับ Lexus แล้วก็โตโยต้าก็อยู่ติดกันเลย นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ วอลโว่นะฮะต่อไป ผ่านในส่วนของ Audi นะฮะสวยงามมาก Audi ที ที อาร์ เอส นะฮะ สีแดง ที ที นะฮะโอ้สวยสวยสวย สีสัน สุดยอดเลย Audi S R S คิว สาม นะ แล้วก็ตามด้วยดูกติ ตอนนี้มอไซค์ก็มีพิตตี้ถ่าย เราก็ถ่ายแจมไปด้วยเลยนะครับ โอเค ก็ผ่านทางศูนย์นิสสันนะฮะ ศูนย์นิสสันโอเค ตรงข้ามนิสสันนะครับก็จะเป็น อีซูซุนะฮะ เราจะไม่ดูนะ <laughs> เราจะไปดูมอไซค์แล้ว วอลโว่สวยมากเลยนะครับ จะได้โคราชไม่มีขายแล้วอันนี้ก็พอเช่ น้องพอสน้องพอส นะ สวยงามมากสีแดงตัวใหม่ นะครับ สวยดีฮะสีสวยดี ฝั่งนี้ก็จะเป็น อะไร เค เอ็น
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า